ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนเอาลิงก์มาใส่เข้าไปในเกม กาชาคับนะคะอย่างแรกให้กดไปคลิปหนึ่งนะ
สวัสดีค่ะทุกคนนี้นะคะเราก็จะไปสอนว่า
อันไหนก็ได้อะที่ นั่นแหละ และให้ทุกคนใส่คอมเมนต์ลงไปคอมเมนต์ที่ เราโหลดมานะคะ ดีนะคะทุกคนนี่นะคะให้เราใส่ลงไป แป้ว <laughs> ต่อไปนะคะเราก็จะ โอเค ต่อไปให้กดแชร์นะคะ แล้วก็โอ้โห กดอันนี้เข้าไปนะคะ โอเคค่ะแล้วเราก็ไป เข้า Google นะคะนี่ นั่นแหละ แป๊บ ปี๊บดีนะคะเข้า Google เข้าไปดี Help you to trust ให้เข้าไปใน Google นะคะ กดเข้าไปเลย เสียงแปลกเนาะ ในวันนี้ฮัลโหลฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะว่าแต่เล่นอะไรเนี่ย <laughs> จากที่เราได้มานะคะแบบนี้นะคะนี่ ใส่ลงไปเลยแล้วก็กด ไปนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยเจ็บ เรานะคะเพราะเน็ตบ้านเรามันไม่ค่อยดี เราไปสักประมาณชั่วโมงนะเดี๋ยว นี่นะคะทุกคนมันก็จะ ได้ในคอมเมนต์แล้วนะคะนี่นะคะทุกคนมาแล้ว ดีนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทุกคน ให้ลากมาเลยนะคะนี่ ใส่ ดีนะคะ ไม่รู้ได้ยังนะ แป๊บนึงนะทุกคน ยากหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ แป๊บนะทุกคนแป๊บแป๊บเอาขึ้นไปข้างบนหน่อยแล้วก็ลากมาลงมา ลากมาลงมาเนี่ย ลากมาลงมานะ ก็นั่นเลย คัดลอกเลยนะทุกคนนี่นะคะก็ได้แล้วเป็นที่แบบอะไรแบบนี้นะคะ ชอบมากเลยค่ะ ว้าว Welcome นี่นะคะก็จะได้แบบคอมเมนต์เลยค่ะแล้วเอาไปทำกันดูนะ